สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนสิ่งที่มิ้วจะลองในวันนี้นะคะก็จะเป็นฟองน้ำนะคะของ Brow it นั่นเองนะคะทุกคน Brow it Ultra Soft Professional Blender Super Soft Latex Free นะคะทุกคนเออนะจ๊ะตัวนี้นะคะก็เป็นฟองน้ำรุ่นใหม่ของพี่ nongchat นั่นเองนะคะ ทุกคนเขาบอกเป็นฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นรุ่นนุ่มพิเศษนะคะ เกลี่ยเนียนยิ่งขึ้นเมื่อจุ่มน้ำนะคะเขาจะมาเป็นกล่องที่แบบเป็นพลาสติกนะคะ ทุกคนได้มาราคาแบบร้อยกว่าบาทนะก็ถือว่าอยู่ในราคาที่โอเคนะคะปานกลางไม่เยอะไม่น้อย เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านที่ชื่อว่า Brow it นะคะ จะมีชื่อแบรนด์เขาแล้วก็จะเป็นด้านข้างแบบนี้ ด้านข้างจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นทรงแหลมเหมือนหยดน้ำนั่นเองนะคะ ทุกคนเออคำเคลมข้างหลังนะคะเขาบอกเป็นประมาณว่าเขาจะใช้ด้านที่มันเป็นแถบแบนๆเนี่ยทุกคนมาเกลี่ยข้างหน้านะคะ แล้วก็ใช้ด้านที่เป็นแหลมๆอ่ะใต้ตา แล้วก็ด้านที่นูนๆตรงเนี้ยสักอย่างนะคะก็แบบทำให้หน้าเราดูเนียนยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ร่วมกับรองพื้นนั่นเองนะคะ ทุกคนดูความแบบนุ่มนิ่มก่อนนะคะทุกคน กลิ่นก็แทบจะไม่มีนะคะเขาจะเป็นสีนูดๆนิดนึงนะคะ ทุกคนแบบนี้นะ แล้วก็ มีความนุ่มอยู่แล้วนะคะ เมื่อไปจุ่มน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำก่อนเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปจุ่มมาแล้วนะทุกคนมันก็จะได้เป็นประมาณนี้คือใหญ่ขึ้นแบบขึ้นมาแบบประมาณนึงเลยนะคะ ทุกคนและความดีงามของเขานะคะ ก็คือนอกจากจะได้ฟองน้ำมาแล้วตัวแถมเขาจะเป็นที่เก็บฟองน้ำทุกคนเออเป็นอะไรที่หาได้ยากมากนะซื้อฟองน้ำแบรนด์ประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้ของแถมมาเป็นที่เก็บด้วยแล้ว จะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นด้านแก้วนะทุกคนเป็นแก้วข้างบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะคะ พี่เขาบอกว่าถ้าทำร่วงแตกก็คือไม่มีที่เก็บนะทุกคน เป็นของ Cathy Doll นะคะ แบบนี้เลยเวลาจะใช้ก็เปิดออกมาบิดเปิดออกมานะคะ แล้วก็ฟองน้ำใส่เข้าไปแบบนี้เลย อันนี้มันจะใหญ่นิดนึงใส่ไม่ได้นะต้องใส่ตอนมันแบบหดแล้วนั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเราจะมาลองทารองพื้นกันเลยนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนให้ผิวดูแบบเย็นขึ้นนิดนึงใส่วางนี้ก่อนกระตุ้นจะเป็นด้านฝาทุกคนลองแบบนี้ก่อนก็ได้ น่ารักนะคะทำแบบนี้ก็ได้ ถ้าแบบไม่อยากตั้งพื้นก็ตั้งไว้งี้ก่อน ใช้รองพื้นที่เป็นแบบแบบซองที่มิ้วเคยทำ how to แต่งหน้าเพื่อนเจ้าสาวไปนะคะสามอันเนี่ยเอามารวมกันเลยนะจ๊ะเอามาผสมกันนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเกลี่ย เอานิ้วเนี่ยจิ้มก่อนคือมันแล้วแต่แต่ละคนเลยนะว่าจะใช้วิธีไหนสำหรับมิ้วอะคือเอาจะเป็นการจิ้มก่อนแล้วก็ค่อยเอา ฟองน้ำอะมาจิ้มหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเกลี่ยให้เขาเข้ากัน ใช้ด้านแบนนะคะมันจะถนัดกว่านะทุกคน ดูตอนเกลี่ยว่าเป็นยังไง อืมเกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ ดูสิแป๊บเดียว ไวมาก ทั่วแหละ ส่วนตรงคอก็คือลากเอาเลย ส่วนด้านแหลมนะคะจะลองใช้เป็น มิวมิวพลิกด้านนะคะใช้มาเปลี่ยนเป็นด้านแหลมให้มันแบบ ซอกซอนที่ดวงตานิดนึงทรงเขาดีนะคะทุกคนแล้วก็นุ่มมากเลยดูดิอันนี้คือนุ่ม หลังจากชุบน้ำแล้วนะคะจะนุ่มกว่าเดิมด้วยอืมดีงามนุ่มละมุนเกลี่ยง่ายเกลี่ยไวเนียนด้วยนะคะทุกคนหลังเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ย อ่ะทุกคนไปแต่งหน้ากันมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะผลที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนจะบอกว่าแต่งหน้าก็ก็แต่งดีทุกคนแต่งง่ายแต่งเกลี่ยง่ายนะคะไม่ได้แบบมีคราบแต่อย่างใดนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะคะสำหรับฟองน้ำของ Brow it นั่นเองนะคะส่วนตัวแล้วโดยรวมครั้งแรกที่ลองเนี่ยมิ้วชอบนะคะทุกคนเออแล้วก็จะใช้เป็นฟองน้ำในรุ่นถัดไปด้วยนะคะอันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นเก่าที่มิ้วเคยใช้นั่นเองนะคะของ Eve and Boy นะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบสมควรแก่เวลาได้แล้วนั่นเองนะคะก็เลยจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะคะทุกคนตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมันไม่นิ่มเท่าตัว Brow it นะทุกคนก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะแต่ส่วนตัวก็ชอบ Brow it ตอนนี้เลือกเป็น Brow it ก็แล้วกันนะคะตัวเนี้ยถึงเวลาปลดประจำการแล้วนะคะโอเคค่ะไปลองดูกันได้นะฟองน้ำไข่ของ Brow it นั่นเองนะคะทุกคนใช้แล้วครั้งแรกชอบนะทุกคนโอเคค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปลองได้นะคะทุกคนเกลี่ยเนียนเกลี่ยลื่นแล้วก็มีของแถมที่เป็นตัววาง พัฟฟองน้ำให้ด้วยนี่